นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ช่องของเราแต่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ หกสิบเอ็ด รับผิดชอบ ณ บ้านของหนิงเหอ โอ้ย ข้าแสบจะตายอยู่แล้ว ใครก็ได้ช่วยที ไอ้พวกน่ารำคาญ มารบกวนเวลาพักผ่อนของพวกเราอยู่ได้ รีบไสหัวไปเดี๋ยวนี้ ก่อนข้าจะทนไม่ไหว เสียงของแม่เฒ่าเจ้าดังขึ้นท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนของแขกผู้มาเยือน ผู้อาวุโส ข้าแค่อยากพบหมอเทวดาเจ้า เหตุใดต้องมาทำร้ายกันเช่นนี้ด้วย อี้เจียวหัวกัดฟันเอ่ยถามขึ้น ตอนนี้ทั่วทั้งร่างกายของเขาและผู้คนที่มาพร้อมกัน ถูกพิษไม่ทราบชนิดกัดจนแสบไปทั้งตัว ข้าบอกแล้วไงว่าตาแก่ไม่อยู่ ก็ยังมาเซ้าซี้อยู่ได้ สมควรโดนแล้ว เช้านี้ผู้เฒ่าเจ้าออกไปเก็บสมุนไพรเพิ่มเติมให้กับอี้กัง ถึงไม่ได้อยู่ที่บ้านของหนิงเหอ หนิงเหอเองเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ถูกเรียกตัวออกไปอีกครั้ง ตอนนี้จึงมีเพียงแค่แม่เฒ่าเจ้าที่อยู่ในบ้าน อี้เจียวหัวกับผู้อาวุโสในตระกูลที่มาขอพบหมอเทวดาเจ้า เมื่อรู้ว่าคนที่ต้องการพบไม่อยู่ ก็คาดคั้นแม่เฒ่าเจ้าให้บอกสถานที่ที่หมอเทวดาเจ้าไป จนแม่เฒ่าเจ้ารู้สึกโมโห จึงสาดพิษที่มีฤทธิ์กัดผิวใส่พวกเขาโดยที่พวกเขาไม่ทันตั้งตัว ปกติแล้วนางก็ไม่ใช่คนใจเย็นมากนัก เมื่อถูกรบกวนขณะกำลังพักผ่อนก็เกิดโทสะขึ้นมา อี้เจียวหัวและเหล่าผู้อาวุโสเริ่มทนไม่ไหวอีกแล้ว จึงรีบรุดออกจากบ้านหลังนั้นไปหาหมอในเมืองเพื่อทำการรักษา จริงๆแล้วพิษชนิดนี้เพียงใช้น้ำล้างให้หลุดออกก็สามารถรักษาอาการแสบร้อนได้ แต่นางไม่บอกพวกไม่รู้กาลเทศะพวกนั้นหรอก ปล่อยให้ทรมานไปเสียให้เข็ด เมื่อคนบ้านใหญ่ตระกูลอี้จากไป ผู้เฒ่าเจ้าก็กลับมาพร้อมสมุนไพรในมือพอดี ยายแก่ คนพวกนั้นเป็นอะไรกัน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอก เราไปกินข้าวบ้านพ่อหนุ่มจางยงกันเถอะ อืม ข้าก็หิวแล้วเหมือนกัน ทั้งสองจึงพากันไปฝากท้องที่บ้านของจางยง ปกติพวกเขามักจะมาเป็นประจำอยู่แล้ว ทำให้จางยงทำอาหารเผื่อไว้ทุกวัน หากวันใดพวกเขาไม่มา อาหารทั้งหมดก็จะตกไปอยู่ในกระเพาะของอาฟงลูกชายคนเล็ก ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าอาหารจะเหลือในแต่ละมื้อ ท่านยายเจ้าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านของพวกท่านหรือขอรับ อาเฟยลูกชายคนโตที่เห็นสองผู้เฒ่าเป็นคนแรกเอ่ยถามขึ้น จางหยงกับอี้กางเองก็รู้สึกสงสัยเช่นกัน ไม่มีอะไรหรอกก็แค่พวกก่อกวน แม่เฒ่าเจ้าเอ่ยขึ้น ผู้เฒ่าเจ้าเองก็พยักหน้าสนับสนุน ทำให้ทุกคนเลิกสนใจเรื่องนี้ มีเพียงแค่อี้กังที่ยังคงรู้สึกสงสัย แต่ก็ไม่ได้เอ่ยสิ่งใดออกมา ดูเหมือนการที่พี่ชายกับผู้อาวุโสในตระกูลใหญ่อี้มาหาหมอเทวดาเจ้าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขา แล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะ อี้กังได้แต่สงสัยอยู่ในใจ อาหารเช้าวันนี้มีวัตถุดิบเป็นกะหล่ำปลี ฟักทอง และปลาที่เก็บจากมิติ ทำให้อาหารมื้อนี้อุดมไปด้วยพลังวิญญาณแฝงอยู่อ่อนๆ อี้กังที่ได้กินคำแรกถึงกับตกใจ เมื่อวานนี้เขาเข้าใจว่าเป็นเพราะตัวเองยังอ่อนเพลีย ถึงได้รู้สึกว่าน้ำและอาหารของบ้านนี้มีพลังวิญญาณแฝงอยู่ แต่วันนี้เมื่อเขาได้กินอาหารอีกครั้ง ก็รู้แล้วว่ามันมีพลังวิญญาณแฝงอยู่จริงๆ ไม่ใช่ว่าสิ่งมีชีวิตที่ปลูกในมิติทำให้มีพลังวิญญาณ แต่เป็นเพราะพวกมันได้รับการเลี้ยงดูจากน้ำที่มีพลังวิญญาณต่างหาก ถึงได้มีพลังวิญญาณแฝงอยู่อ่อนๆ ทุกคนที่นี่คุ้นชินกับอาหารแบบนี้จึงไม่มีใครรู้สึกว่าผิดปกติ มีเพียงอี้กังที่ตกตะลึงจนถึงกับอุทานออกมา อาหารนี่มันอะไรกันเนี่ย ท่านลุงสาหร่ายไม่ชอบอาหารบ้านเราหรือขอรับ อาฟูลูกชายคนรองที่เรียกอี้กังตามน้องชายคนเล็กเอ่ยถามขึ้น ไม่ไม่ มันอร่อยมากต่างหาก อี้กังที่ได้ยินคำถามรีบเอ่ยตอบทันที ก่อนจะก้มหน้าก้มตากินอย่างอร็ดอร่อย อาฟงลูกชายคนเล็กที่เห็นเช่นนั้นก็ไม่รอช้า รีบก้มหน้าก้มตาลงไปกินทันที เพราะกลัวว่าอี้กังจะแย่งเขากินจนหมด คนอื่นๆที่เห็นก็กลัวอาหารจะหมดลงโดยเร็ว ต่างคนต่างรีบกินไม่มีใครยอมแพ้ใคร จึงเกิดศึกชิงอาหารขนาดย่อมๆในบ้านของจางหยงในตอนนี้ หลังมื้ออาหารจบลง ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้เก็บกวาดทำความสะอาด แขกไม่ได้รับเชิญก็มาเยือนอีกครั้ง ท่านพ่อยายเฒ่าคนนั้นที่ทำร้ายข้าและคนอื่นๆขอรับ ตอนแรกอี้เจียวหัวคิดจะเลยไปเอาเรื่องที่บ้านของหนิงเหอ แต่เมื่อพบว่าสองสามีภรรยาตระกูลเจ้าอยู่ที่บ้านจางหยง เขาอี้ถางและกลุ่มคนกลุ่มใหญ่จึงพากันเปลี่ยนใจ พากันมุ่งหน้ามาที่บ้านหลังนี้แทน ผู้อาวุโส ไม่ทราบบุตรชายของข้าทำอะไรให้ท่านเคืองใจ ถึงกับต้องทำร้ายกันขนาดนี้ อี้ถางเอ่ยขึ้นด้วยความโกรธ เมื่อเห็นสภาพบุตรชายคนโตที่กลับมาบ้าน พร้อมผิวหนังสีแดงที่ลอกออกเป็นแผ่นๆ จังหวะนั้นเองสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นบุตรชายคนเล็กที่กำลังออกเดินทางตาม จังหวะนั้นเองสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นบุตรชายคนเล็กที่พวกเขากำลังออกตามหาเดินทางมาจากข้างบ้านของจางหยง จังหวะนั้นเองสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบุตรชายคนเล็กที่กำลังเดินออกมาจากทางข้างบ้านของจางหยง อี้กังเหตุใดเจ้าถึงอยู่ที่นี่ อี้กังถึงกับตกใจเมื่อได้ยินเสียงของบิดาเรียกชื่อตัวเอง คนในตระกูลที่เขากลัวมากที่สุดคือบิดาเพราะบิดาเป็นคนค่อนข้างเข้มงวด เขาจึงตอบอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวไปว่า ข้ามารักษาการบาดเจ็บขอรับ ไอ้ลูกไม่รักดี ยังไม่ทันที่อี้กังจะได้อธิบายสิ่งใดก็ถูกบิดาตบเข้าไปที่ใบหน้าทีหนึ่งจนอี้กังถึงกับมึนงงก่อนจะตั้งสติได้แล้วเอ่ยถามขึ้นว่า ท่านพ่อตบข้าทำไมหรือขอรับ แกมันไอ้ลูกไม่รักดีไม่รู้จักรักศักดิ์ศรีวงตระกูลไม่ต้องรักษาอะไรนี่แล้วกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ข้าไม่กลับท่านพ่อฟังข้า ยังจะมาอธิบายอะไรอีกหากไม่กลับวันนี้ต่อไปก็ไม่ต้องมาเหยียบที่ตระกูลอี้ของข้าอีก อี้กังที่ได้ยินถึงกับไม่เชื่อหูตัวเองนี่ตัวเขาไม่มีค่าพอกับตระกูลถึงขั้นจะไล่ก็ไล่ออกมาง่ายๆเลยอย่างนั้นหรือ อี้เจียวหัวที่ได้ยินเช่นนั้นก็รีบเอ่ยกับบิดาขึ้นว่า ท่านพ่ออี้กังอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการท่านพ่ออย่าได้โมโหไปเลยน้องเล็กเจ้าก็ตามพวกเรากลับบ้านเถอะ จากที่จะมาสอบถามเรื่องผักที่มีพลังวิญญาณกลับกลายเป็นเรื่องของน้องชายถูกไล่ออกจากบ้านไปได้อย่างไร ไม่ใช่เพียงอี้เจียวหัวที่งุนงงคนอื่นๆที่อยู่ในที่นี้ต่างก็งุนงงไม่แพ้กัน ท่านพ่อเรื่องอี้กังเอาไว้ก่อนเถอะขอรับเรามีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านั้น อี้ถังที่ตั้งสติได้จากคำพูดของบุตรชายก็หันไปหาผู้เฒ่าเจ้าก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า จริงด้วยที่ข้าส่งบุตรชายคนโตของข้ามาวันนี้เพราะข้าต้องการมาเจรจาขอซื้อผักพลังวิญญาณจากท่านหมอเทวดาเจ้าแต่พวกท่านกลับทำร้ายพวกเขาพวกท่านจะรับผิดชอบอย่างไร รับผิดชอบงั้นหรือ ผู้เฒ่าเจ้าเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ เขาอยู่ของเขาดีๆจะต้องไปรับผิดชอบผู้อื่นทำไรกัน อี้ถังที่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ยอมแพ้ทั้งยังเอ่ยขึ้นว่า พวกท่านทำคนของข้าได้รับบาดเจ็บจนต้องรักษาตัวข้าคิดข้ารักษาเป็นผักวิญญาณสิบช่างก็เพียงพอ <laughs> มารบกวนเวลาพักผ่อนของคนอื่นจะถูกสั่งสอนกลับไป จู่ๆไปตามคนมาเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายตระกูลอี้นี่น่าด่านเชียวมัด นี่ท่านจะไม่รับผิดชอบใช่หรือไม่ แม่เฒ่าเจ้าหัวเราะอย่างขบขันก่อนจะเอ่ยต่อไปว่า อยากให้รับผิดชอบใช่หรือไม่ ได้ ข้าจะจัดให้ กล่าวจบแม่เฒ่าเจ้าก็สาดผงพิษไปอีกชุดหนึ่งทางอี้ถังและพวกของเขา ผงชนิดนี้มีฤทธิ์ทำให้รู้สึกหนาวถึงกระดูก โชคดีที่อี้ถังหลบได้จึงโดนผงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่คนอื่นๆไม่ได้โชคดีเหมือนกับอี้ถัง นี่คือความรับผิดชอบจากข้า ก่อนหน้านี้ข้าทำให้พวกเจ้าแสบคัน ครั้งนี้ข้าก็ทำให้พวกเจ้าเย็นจนไม่รู้สึกคันอีก ถือว่าหายกันก็แล้วกัน ฉะนั้นรีบๆออกไปจากที่นี่ซะ ไม่เช่นนั้นข้าอาจจะไม่รับผิดชอบหากเกิดอะไรขึ้นรุนแรงมากไปกว่านี้ หนาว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 ข้าหนาวจะตายแล้ว เสียงผู้คนที่ถูกผงพิษต่างร้องกันระงมไปทั่วลานบ้าน อี้ถังได้แต่โมโหจนหน้าดำหน้าแดง แต่ไม่กล้าจะทำอะไรมากไปกว่านี้ ได้แต่สะบัดแขนพาผู้คนหันหลังกลับด้วยความโกรธ ก่อนกลับเขายังหันไปทางอี้กังก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า อี้กัง กลับไปบ้านกับข้าเดี๋ยวนี้ อี้กังยืนอยู่กับที่ด้วยสีหน้าลังเล ก่อนจะตัดสินใจเดินตามบิดาของเขากลับไปบ้าน อาฟงลูกชายคนเล็กที่เห็นอี้กังกำลังจะจากไปก็เอ่ยขึ้นว่า ลุงสาหร่ายไว้เจอกัน อาฟงโบกมือหย่อยๆให้กับลุงสาหร่ายของเขา อี้กังที่เห็นเช่นนั้นก็ชะงักเท้าเล็กน้อย ก่อนจะเดินจากไปโดยไม่ได้หันกลับมามองด้านหลังอีก เมื่อจบเรื่องแล้วผู้คนต่างแยกย้ายกลับบ้าน จางหยงเองก็พาลูกๆมาช่วยกันปลูกผักที่บริเวณบ้าน วันพรุ่งนี้เขาคิดจะออกไปขายกล้วยหอมที่ตลาด และติดต่อกับช่างฉีให้ช่วยมาต่อเติมห้องเพิ่มเพื่อขยายบ้านให้ใหญ่ขึ้น ดังนั้นวันนี้เขาจึงตั้งใจจัดการเรื่องราวในบ้านให้เสร็จสิ้นเสียก่อน ช่วงบ่ายผู้อาวุโสหลิวได้มาฝึกยุทธให้จางหยงและอาเฟยตามปกติ ตกเย็นบ้านของจางหยงได้มีแขกมาหาเขาอีกชุดหนึ่ง ครั้งนี้เป็นหลงจู้หยางที่มาพร้อมจุ้นอ๋องและบ่าวรับใช้คนหนึ่ง หลังจากสืบหาที่อยู่ของจางหยงจากผู้คน หลงจู้หยางจึงได้รู้ที่อยู่ที่แน่ชัด และออกเดินทางมาหาเขาทันทีที่ทราบที่อยู่ อ้าวท่านหลงจู้หยาง เหตุใดถึงมาที่นี่ได้ขอรับ หลงจู้หยางที่เห็นจางหยงที่ลานบ้านก็รู้สึกดีใจที่พวกเขามาถูกที่แล้ว เมื่อวานนี้หลังจากได้รู้ว่าบุรุษตรงหน้าเขามีศักดิ์เป็นถึงจิ้นอ๋อง ก็ทำให้เขาถึงกับเข่าอ่อน รุ่งเช้าหลงจู้หยางพยายามตามหาที่อยู่ของจางหยงอย่างร้อนรน โชคดีที่วันที่อาฟงแข่งชนะการกินอาหารในโรงเตี๊ยมของเขา มีคนรู้จักครอบครัวนี้อยู่บ้าง ทำให้เขาได้ที่อยู่ของจางหยงมา และได้พาจิ้นอ๋องมาด้วยกันในตอนเย็นของวันนี้ พ่อหนุ่ม พอดีข้ามีเรื่องจะสอบถามเจ้าสักหน่อย เชิญนั่งขอรับ จางหยงได้รู้แล้วว่าน้ำในมิติที่ตักใส่บ่อน้ำมีความพิเศษ เขาจึงได้ทำถังไม้ใส่น้ำธรรมดาแยกเอาไว้ที่ด้านข้าง เพื่อใช้น้ำในส่วนนั้นมารับแขกจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง และได้กำชับอาเฟยเอาไว้เป็นพิเศษ อาเฟยที่รู้เรื่องของมิติของจางหยงอยู่แล้วจึงได้จดจำไว้ในใจ หากมีแขกคนอื่นๆมา เขาจะตักน้ำในถังไม้แทนน้ำในบ่อเอาไปให้แขก แขกทั้งสามคนนั่งบนโต๊ะไม้ที่ลานบ้าน เมื่อมองไปรอบๆไม่พบว่ามีสวนผักหรือผลไม้แต่อย่างใด ทำให้เข้าใจได้ว่าผักผลไม้เหล่านั้นน่าจะไม่ได้ปลูกจากที่นี่ พ่อหนุ่มอี้ พอดีมีคนสนใจฟักทองกับแตงโมวันนั้นที่เจ้าขายให้ข้า เจ้าพอจะมีขายให้พวกเราอีกหรือไม่ บทที่หกสิบสองชีวิตใหม่ จางหยงที่ได้ยินคำถามของหลงจู้หยางก็เลิกคิ้วขึ้นด้วยความแปลกใจ เขาให้แตงโมแก่หลงจู้ผู้นี้เพื่อผูกสัมพันธ์ทางการค้า ไม่คิดว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีขนาดนี้ แต่เมื่อผู้มาเยือนมองไปรอบๆและพบว่าไม่มีผักผลไม้ปลูกอยู่ก็มีสีหน้าประหลาดใจ จางหยงที่เห็นดังนั้นก็กระแอมออกมาทีหนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า <coughs> พอดีผักผลไม้พวกนั้นเป็นของสหายข้าฝากมาขาย ข้าไม่ได้ปลูกเอาไว้เองหรอกขอรับ หลงจู้หยางก็รู้สึกเช่นนั้น ถ้าพ่อหนุ่มคนนี้มีผักผลไม้ที่มีพลังวิญญาณแบบนั้นจริงๆ คงไม่มีสภาพความเป็นอยู่เช่นนี้ได้หรอก แต่จุ้นอ๋องกลับรู้สึกแปลกใจ จากที่เขาสอบถามราคาฟักทองที่หลงจู้หยางซื้อมาไม่ได้แพงกว่าราคาตลาด อีกทั้งยังได้แตงโมมาโดยไม่ได้เสียเงิน ทำให้จุ้นอ๋องรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก จางหยงที่รู้สึกว่าถูกจ้องมองก็หันไปมองบุรุษผู้มากับหลงจู้หยางก่อนจะเอ่ยถามขึ้นว่า คุณชายท่านนี้มีสิ่งใดสงสัยหรือขอรับ หากบอกว่ามีคนรู้จักมาฝากขาย และเจ้าให้แตงโมผู้อื่นไปเปล่าๆเช่นนี้ เจ้าไม่ขาดทุนย่อยยับหรอกหรือ แตงโมหาใช่ผลไม้ราคาถูกๆเสียที่ไหนกัน จางหยงหยุดชะงักนิดหนึ่ง ตอนนั้นเขาคิดเพียงจะผูกสัมพันธ์ทางการค้า เผื่อในอนาคตอาจจะนำผักผลไม้ไปขายให้หลงจู้หยาง หรือหาช่องทางส่งสินค้าได้ง่ายขึ้น แต่ไม่คิดว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีขนาดนี้ เออ เขาเพียงให้ข้ามาลองหาตลาดเพื่อที่จะส่งขายในอนาคต ไม่ได้คิดส่วนแบ่งจากข้าในครั้งนี้ ข้าจึงนำแตงโมให้หลงจู้หยางเพื่อผูกสัมพันธ์ทางการค้าขอรับ จิ้นอ๋องยังคงรู้สึกแปลกๆกับคำพูดของจางหยง แต่เขาก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันแปลกที่ตรงไหน เมื่อคิดขึ้นได้ว่าตนมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์เพื่อหาวัตถุดิบไม่ได้มาคาดคั้นคำตอบจากผู้อื่นเขาจึงเอ่ยขึ้นว่า เอาเถอะ ข้าเพียงอยากรู้ว่า หากข้าต้องการผักผลไม้ที่มีพลังวิญญาณแฝงอยู่แบบนี้อีกเจ้าจะหาให้ข้าได้หรือไม่ พลังวิญญาณแฝงงั้นหรือจางหยงได้แต่ตกใจ เขาเข้าใจว่าอาหารที่กินทุกวันนี้มีพลังวิญญาณจากน้ำในมิติที่ผสมลงไปตอนทำอาหารไม่คิดว่าจะเป็นเพราะวัตถุดิบจะมีพลังวิญญาณด้วย ช่วงนี้เสี่ยวเหมาจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวทำให้เขาไม่ค่อยได้คุยกับเสี่ยวเหมามากนัก จุ้ยหนองสังเกตปฏิกิริยาของจางหยงที่ดูตกใจเมื่อรู้ว่าผลไม้ที่มีคนฝากขายมีพลังวิญญาณก็เริ่มรู้สึกเชื่อว่ามีคนมาฝากเขาขายจริงๆไม่เช่นนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่รู้เรื่องนี้ เออ เรื่องนี้ข้าคงต้องถามสหายเสียก่อนแล้วจะบอกพวกท่านในภายหลังนะขอรับ เจ้าพอจะบอกได้หรือไม่ว่าสหายของเจ้าผู้นั้นคือใคร เขาเป็นบุคคลลึกลับข้าไม่สามารถบอกอะไรท่านได้มากไปกว่านี้ ไม่เช่นนั้นเขาอาจไม่ยอมมาหาข้าอีก จิ้นอ๋องไม่ได้บังคับให้จางหยงบอกอะไรเพิ่มเติม เขาเพียงแค่บอกว่าอีกสองวันจะมารอฟังคำตอบแล้วเดินจากไป หลงจู้อย่างที่เห็นเช่นนั้นก็เดินเข้ามากระซิบกับจางหยงว่า พ่อหนุ่มคนพวกนี้มีอำนาจค่อนข้างมากในเมืองหลวง หากเจ้ามีของมาส่งให้เขาได้เขาอาจจะเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือพวกเจ้าในอนาคต จางหยงพยักหน้ารับ จากที่ดูบุคลิกของบุรุษที่มาพร้อมกับหลงจู้หยางจางหยงก็พอคาดเดาได้ว่าเขาน่าจะเป็นผู้มีอำนาจคนหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะมีอำนาจถึงในเมืองหลวงสงสัยเขาต้องคิดเรื่องนี้ให้ดีเสียแล้วทั้งยังต้องคิดใหม่เรื่องที่จะนำกล้วยหอมออกไปขายที่ตลาดอีกเช่นกันเพราะกล้วยหอมในสมัยนี้น่าจะยังไม่มีปลูกหากเขานำออกไปขายต้องมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอนณ สำนักเมคา ไอ้พวกไม่ได้เรื่องสืบหาคนก็หาไม่เจอ นี่ให้ไปสืบหาสัตว์วิญญาณที่ถูกชิงไปแค่นี้ก็ยังหาไม่ได้อีกข้าจะเลี้ยงพวกเจ้าเอาไว้ทำไมกัน ชายฉกรรจ์ที่อยู่ด้านล่างได้แต่ก้มหน้าลงมองพื้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาไร้ความสามารถแต่เนื่องจากแต่ละภารกิจที่ได้รับมอบหมายล้วนยากเกินความสามารถของพวกเขาต่างหากทุกคนได้แต่คิดในใจแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ชายผู้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้กลางห้องโถงได้แต่เขวี้ยงถ้วยชาลงพื้นเพื่อระบายโทสะ เขาคือหลี่ถูเจี้ยนผู้รักษาการในตำแหน่งเจ้าสำนักเมคาในขณะนี้ แม้เขาจะสถาปนาตนเองขึ้นเป็นเจ้าสำนัก แต่เพราะไม่มีสัญลักษณ์หยกเมคา สัญลักษณ์ของเจ้าสำนัก ทำให้เหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายไม่ยินยอมให้เขาเป็นผู้นำ จนกว่าจะพบหยกชิ้นนั้น ตอนนี้ผ่านมาเป็นปีแล้วที่เขายังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้ แต่เหตุใดช่วงนี้เขาถึงรู้สึกว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกันนะ ก่อนหน้านี้เขาได้ยินข่าวว่ามีสุนัขจิ้งจอกหิมะ สัตว์วิญญาณระดับสูงปรากฏตัวขึ้นในป่าแห่งหนึ่ง เขาก็รีบรุดไปที่นั่นทันที หมายจะจับตัวมันมาเป็นสัตว์เลี้ยง แต่เจ้าสัตว์ตัวนั้นกลับไม่ยินยอมง่ายๆ เมื่อเห็นว่านอกจากตัวมันแล้วยังมีลูกน้อยตามติดมาด้วย เขาก็คิดจะฆ่ามันและนำไปเพียงลูกของมันเท่านั้น แต่ใครจะไปคาดคิด จู่ๆกลับมีเงาคนมาพาสัตว์ที่เขาหมายตาไว้หนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไสหัวออกไปให้หมด ยิ่งคิดยิ่งโมโห หากไอ้พวกไม่ได้เรื่องเหล่านี้ยังอยู่ต่อหน้าเขา เขากลัวว่าตัวเองจะพลั้งมือทำร้ายพวกมัน ดังนั้นจึงไล่บรรดาลูกศิษย์ของสำนักเมคาออกไป ก่อนจะเรียกตัวศิษย์เอกอีกคนของเขาออกมาจากการฝึกตน ศิษย์เอกผู้นี้มีนามว่าหลงซิว บุตรบุญธรรมของเจ้าสำนักคนก่อน บุรุษผู้นี้เป็นหนึ่งในหมากสำคัญที่ทำให้การชิงสำนักสำเร็จ แต่หลี่ถูเจี้ยนไม่คิดว่าเจ้าสำนักคนก่อนจะเก็บของสำคัญอย่างหยกเมคาไว้กับบุตรชายแท้ๆ บุตรชายแท้ๆของเจ้าสำนักคนก่อนหนีออกไปพร้อมกับหยกชิ้นนั้นอย่างไร้ร่องรอย แถมยังประมือชนะหลงซิ่วผู้เป็นน้องชายบุญธรรม หลังจากนั้นหลงซิ่วก็เก็บตัวฝึกฝนอย่างบ้าคลั่ง หลงซิ่วคารวะอาจารย์ของเขาก่อนจะเอ่ยถามขึ้นว่า คารวะอาจารย์ มีอะไรให้ศิษย์รับใช้หรือขอรับ นี่ก็ผ่านมาปีกว่าแล้วเรายังหาตัวพี่บุญธรรมของเจ้าไม่พบ เจ้าไม่คิดจะลองออกมาตามหาหน่อยหรือ หลงซิ่วที่ได้ยินเช่นนั้นก็ขมวดคิ้ว หนึ่งปีที่ผ่านมาความแค้นที่พ่ายแพ้ยังคงฝังลึกอยู่ในใจ ตอนนี้คงได้เวลาท้าประลองใหม่แล้วกระมัง ดังนั้นเขาจึงตอบรับคำขอของอาจารย์แล้วออกจากสำนักเพื่อตามหาเบาะแสของพี่ชายบุญธรรม ณ บ้านใหญ่ตระกูลอี้ อี้ถังที่กลับมาถึงบ้านรีบส่งบ่าวรับใช้ไปตามหมอจากตระกูลจางมาโดยด่วนอีกครั้ง หมอตระกูลจางคิดว่าตัวเองรักษาพิษเมื่อเช้าไม่สำเร็จ ได้แต่ตกใจจึงรีบเดินทางมา เมื่อมาถึงแล้วพบว่าไม่ใช่การรักษาของตัวเองผิดพลาดก็รู้สึกโล่งใจ แต่แล้วกลับต้องหนักใจขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นบุคคลตรงหน้าเหล่านี้โดนพิษคนละชนิดถึงสองครั้งภายในหนึ่งวัน อีกทั้งในครั้งที่สองยังรุนแรงกว่าเดิมอีกด้วย ผู้คนเหล่านี้ไปขัดแข้งขัดขาใครมาหรือเปล่านะ หวังว่าที่เขาช่วยรักษาจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไปด้วยหรอกนะ เขาได้แต่คิดในใจ ฮูหยินใหญ่อี้ที่เห็นอี้กังกลับมาพร้อมกับสามีก็ดีใจรีบดึงตัวบุตรชายไปกอดเอาไว้ก่อนจะเอ่ยถามขึ้นว่า อี้กังลูกไปอยู่ไหนมาแม่เป็นห่วงลูกมากเลยรู้หรือไม่ ไปอยู่กับไอเด็กจางหยงนั่นมาน่ะสิ ดีนะที่ข้าไปพบเข้า ฮูหยินใหญ่อี้ที่ได้ยินถึงกับเบิกตากว้างก่อนจะสำรวจรอบตัวบุตรชายยกใหญ่ พวกมันเป็นคนวางเพลิงทำร้ายลูกใช่หรือไม่แบบนี้ไม่ได้การแล้วเราต้องไปแจ้งทางการเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุด ไม่ใช่ขอรับพวกนั้นช่วยข้าเอาไว้ ข้าคิดว่าคนที่ต้องการทำร้ายข้าน่าจะเป็นคนในบ้านมากกว่า ไร้สาระ ท่านพ่อข้าพูดจริงๆนะขอรับข้าว่า ไปอยู่กับมันมาวันเดียวถึงกับถูกเป่าหูให้สงสัยคนในบ้านเชียวหรือ หากอยู่นานกว่านี้เจ้าคงได้กลับมาชิงตำแหน่งจากข้าเป็นแน่ อี้กังที่ได้ยินก็รู้สึกเสียใจจนพูดอะไรไม่ออก ก่อนหน้านี้เขาต้องการไปขอโทษจางหยงเพื่อรักษาอาการมีบุตรยากของตนเองแต่ก็ถูกคัดค้าน เห็นว่าศักดิ์ศรีสำคัญกว่าการที่เขาจะไม่มีบุตรสืบสกุลตอนนี้ไม่ว่าเขาพูดอะไรก็หาว่าเขาถูกเป่าหู ตกลงตัวเขามีความสำคัญกับตระกูลอี้จริงๆหรือ ลูกรักกลับไปพักผ่อนที่ห้องรับรองก่อนเถอะตอนนี้ท่านพ่อของเจ้าอารมณ์ไม่ดี รอท่านใจเย็นก่อนพวกเราค่อยมาคุยกัน อี้กังพยักหน้าเห็นด้วยเพราะตอนนี้ห้องของเขาถูกไฟไหม้จนไม่สามารถพักได้อีกจึงเดินไปที่ห้องพักรับรองที่ฮูหยินใหญ่อี้จัดเตรียมไว้ให้บุตรชายคนเล็กหากเขากลับมา อี้ถังที่เห็นบุตรชายคนเล็กจากไปก็แค่นเสียงออกมาทีหนึ่งก่อนจะสะบัดแขนเดินไปที่ห้องหนังสือของตัวเอง ของก็ไม่ได้แถมคนในตระกูลยังบาดเจ็บ ลูกชายคนเล็กก็เหมือนถูกล้างสมองนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลของเขากันนะ คืนนั้นอี้กังยังคงนอนไม่หลับ เขาคิดถึงบรรยากาศในบ้านหลังเล็กของจางหยงที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น ตั้งแต่เกิดมาเขาถูกสอนให้รู้จักแต่การโอ้อวดและแย่งชิงเขาจะมีความสุขก็ต่อเมื่อได้เอาชนะ และรู้สึกย่ำแย่ต่อเมื่อพ่ายแพ้ เขาเพิ่งรู้ว่าการอยู่โดยไม่สนใจการเอาชนะ จะทำให้เขาสบายใจได้ถึงเพียงนี้ เมื่อตื่นขึ้นมาก็ช่วยพาเด็กๆไปอาบน้ำกินข้าวช่วยปลูกผักผ่าฟืนรดน้ำต้นไม้ แม้จะมีช่วงเวลาที่เขาต้องเรียนรู้เรื่องการดูแลเด็กๆอยู่บ้างแต่ในหนึ่งวันที่บ้านหลังนั้นกลับทำให้รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่อี้กังกำลังคิดเรื่องราวเหล่านั้นกลับมีเสียงประหลาดดังขึ้นที่ข้างห้อง เขารีบลุกขึ้นไปเปิดประตูตามต้นเสียงพบว่ามีเงาคนวิ่งหนีไปที่ทางมุมห้องรับรอง อี้กังได้แต่ตะโกนขึ้นว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ อี้กังวิ่งตามอย่างไม่ลดละพร้อมตะโกนไล่หลัง แต่บุคคลปริศนาหายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนที่ได้ยินเสียงตะโกนของอี้กังตลอดทางต่างตกใจตื่นขึ้นมา ไม่เว้นแม้แต่อี้ถังที่ใส่เสื้อคลุมออกมานอกห้อง เมื่อเขาพบตัวบุตรชายคนเล็กก็เอ่ยถามขึ้นว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านพ่อ เมื่อครู่ข้าได้ยินเสียงแปลกๆข้างห้องที่ข้านอนจึงเปิดประตูออกมาพบว่ามีเงาคนวิ่งหนีมาทางนี้ขอรับ ข้าจึงรีบวิ่งตามมาแต่คลาดไปเสียแล้ว พวกเจ้ามีใครเห็นอะไรบ้างหรือไม่ ผู้คนรอบบริเวณต่างส่ายหน้าเป็นคำตอบ อี้กังได้แต่ยืนยันขึ้นอีกครั้งว่า ท่านพ่อข้าเห็นจริงๆนะขอรับ เหตุใดข้าต้องโกหกท่านด้วย ข้าว่าต้องมีคนกำลังปองร้ายข้าอยู่แน่ๆ เหลวไหล รีบกลับไปนอนเดี๋ยวนี้ ท่านพ่อหากท่านไม่ตรวจสอบให้แน่ชัดข้าจะไม่ยอมนอนที่บ้านหลังนี้อีก ไอ้ลูกไม่รักดี หากไม่นอนบ้านหลังนี้เจ้าจะไปนอนที่ใด บ้านของจางหยง นี่คือคำตอบที่ผุดขึ้นมาในหัวของอี้กัง แต่เขาไม่ได้เอ่ยออกไป ท่านพ่อ ท่านจะให้ข้านอนทั้งๆที่รู้ว่ามีคนปองร้ายข้าเช่นนั้นหรือขอรับ อี้ถังที่เห็นความดื้อรั้นในสายตาของบุตรชายจึงเอ่ยถามขึ้นว่า หากคืนนี้เจ้ากล้าก้าวออกจากที่นี่แม้แต่ก้าวเดียว เจ้าไม่ต้องกลับมาที่บ้านหลังนี้อีก อี้กังเงยหน้าขึ้นมองบิดา นี่ตัวเขาไม่สำคัญถึงขนาดพูดตัดขาดความสัมพันธ์ถึงสองครั้งสองคราวในวันเดียวกันเลยหรือ ตอนแรกเขาเข้าใจว่าบิดาคงโกรธจึงได้พูดออกไปตามอารมณ์แบบนั้น แต่ตอนนี้ล่ะ แค่เพราะต้องการให้ท่านพ่อช่วยสืบหาคนที่ปองร้าย กลับถูกมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหล และแค่เพราะเขาต้องการขอไปนอนที่อื่น กลับกลายเป็นต้องถูกตัดความสัมพันธ์งั้นหรือ ท่านพ่อ ท่านไม่ห่วงความปลอดภัยของข้าเลยหรือขอรับ เพราะว่าเจ้าถูกล้างสมอง ทำให้มองคนในบ้านเป็นศัตรูไปหมด เชื่อข้ากลับไปนอนได้แล้ว ไม่ ต่อให้คืนนี้ท่านต้องตัดความสัมพันธ์กับข้า ข้าก็จะออกไป ไอ้ลูกชั่ว ข้าบอกให้กลับไปนอนเดี๋ยวนี้ อี้กังถูกตบหน้าอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ใบหน้ายังคงแดงจากการถูกตบเมื่อกลางวัน เขาคุกเข่าลงกับพื้น โขกคำนับหัวให้กับบิดาก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ข้ามันลูกเนรคุณ ชาตินี้ข้าไร้วาสนาจะตอบแทนบุญคุณของท่าน ขอท่านได้โปรดให้อภัยข้าด้วย กล่าวจบเขาก็ลุกขึ้นเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองด้านหลังอีก อี้ถังที่เห็นเช่นนั้นก็ตกตะลึง เขาไม่คิดว่าบุตรชายคนเล็กจะกล้าทำกับเขาเช่นนี้ ด้วยความโกรธเขาจึงตะโกนออกไปว่า ดี ดีมาก หากเจ้ากล้าออกไปจริงๆ แม้แต่เผาผีข้าก็ไม่อนุญาตให้เจ้ามาเหยียบ อี้กังชะงักเล็กน้อยก่อนจะก้าวต่อไป เมื่อออกจากประตูบ้านหลังนั้นมา ความรู้สึกหลากหลายได้ถาโถมเข้ามาในใจของเขา บ้านที่เขาเกิดและเติบโต ครอบครัวและญาติที่อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่นี้ไปจะกลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขา ลาก่อนชีวิตที่ถูกบีบบังคับ น้ำตาหยดเล็กๆไหลออกมาจากดวงตา เขาค่อยๆเช็ดหยดน้ำตาที่หางตาทิ้งไปก่อนจะมุ่งหน้าไปที่บ้านของจางหยง อี้กังไม่ได้รบกวนการพักผ่อนของจางหยงและลูกๆ แต่เลือกที่จะนอนบนโต๊ะหน้าบ้านเพื่อรอเช้าวันใหม่กับชีวิตใหม่ของเขาแทน นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ช่องของเราแต่งขึ้น หากพบเห็นมีการนำไปเผยแพร่ ดัดแปลง หรืออ่านนิยายเสียงลงที่ช่องอื่นๆที่ไม่ใช่ช่องของสิบทิศ ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ช่วยแจ้งแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ